เฮ้ยเพลงนี้เด็ด
เอ๊ะเจ๊เต้
เต้นอีกแล้ว
เอ้ย
แนวทุกแนว
ต้องเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้
ตึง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 
กับทอมแอนเจอรี่
ตึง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 
ไปถามคุณหนากัน
งูงากงูงากเลย
หาเคียนไงเรียบร้อย ใช่ไหมเนี่ยพี่ เสียง โอ้ขาเคียนบนนี่เอ้ย
เรือผี มีค่าสเก็นเรียบร้อยแล้ววันนี้
ขาเคียนไงเรียบร้อยโอ้ขาเคียนบนนี่
เรือผี เรือผี โอ้
ยนอจังไหนเนี่ย โอ้ยเอากระสุนปืนใหญ่มาเติมก่อน โอ้ตาย
เรือแตกเรือแตก
ผมซ่อมอยู่เสาเรือได้รับความเสียหาย มันมาบุกอะไรไม่บุกมันบุกตอนไม่มีคน โอ้ยโอ้รู้ว่าไม่ไหวพี่บอสเด้อ ป่วยแล้ว
จมเลยดีวะ
จมแล้ว
โอ้หาขวด
บักคายยังเต้นมาแล้วอยู่ไอ้
บักคาเลย โอ้ยสมบัติเท่าเล่นหลายเลย
โอ้ย
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับบ้านนึงเฮ้ยเฮ้ยฮะแตกดิเว้ย คือโจมตีจังเลย เรือผี
You would give it one more try.